มาดูครับลูกฟรีคิกของทีมเยือน ทศตวรรณศรีปานก็ลุ้นไปด้วย เฮเบร์ตี้ สายลูกนี้โอ้โห หนึ่งศูนย์จนได้ครับเฮเบร์ตี้ เฟอร์นัลเดซ ทำประตูให้กับทางแบงคอกขึ้นนำไปแล้วนะครับ หนึ่งศูนย์
ช้านะครับแฮเบอร์ตี้นี่ซ้ายอยู่แล้วนี่ครับโอ้โหกระแพงนี่ยืนกันห่างเกินไปเลยครับ
สรานนท์ชี้เลย มันฉลับหลังบิวเลยครับ
อืมแล้วแล้วแต่มันก็เป็นช่องจริงๆเลยครับ โอ้มันโล่งฉลับลูกนี้ก็เนี่ยต้องโบยนิดนึงเลยครับสลานนท์
<laughs> ไปโดนบริเวณหัวไหล่นะ ของทางบิวโรซิมาพอดีฟรีคิกแล้วก็โดนใบแดง เฮบาตี้สายโอ้โห สามศูนย์ครับ โอ้โหซ้ายของเฮบาตี้วันนี้นี่แน่นอนจริงๆ
จังหวะซอยเท้าก้าวมายิงแฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสเด็ดขาดมากครับโอ้โหสรานนท์นี่ไม่ต้องรับเลยเลยครับความแรงของลูกแล้วก็ทิศทาง
ดูสายฟ้าสั่งจริงๆ เหมือนกดรีโมทเลยนะครับจะให้ไปมุมไหนก็ได้ โอ้โห สามศูนย์ไปแล้วครับแบงคอก